สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Tech Life Now อยู่ผมเตอร์อีกแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงหูฟังระดับ High End แบบว่าที่สุดของความ High End แล้วนะครับผมกับ B&O นะครับผมหรือว่า B&O H95 นั่นเองนะครับผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ทาง B&O เนี่ยทำขึ้นมาเพราะว่าเป็นรุ่นที่ครบรอบ 95 ปีของทาง B&O พอดีนะครับผมก็สำหรับรุ่นนี้ผมลองแล้วเป็นยังไงบ้าง เสียงเป็นยังไงน่าสนใจหรือเปล่ากับราคาที่ทำออกมาค่อนข้าง สูงแล้วก็ high-end มากๆเนี่ยมันจะโอเคหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้แน่นอนนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมฝากกด Subscribe กด Like กดแชร์ Tech Life Now ของเรากันก่อนได้เลยนะครับผมเพราะว่าทุก Subscribe เนี่ยก็คือแรงผลักดันให้กับช่องของเราพัฒนาต่อไปนั่นเองนะครับผมก็โอเคไปดูกันเลยครับ โอเค ก่อนที่เราจะพาไปดูในส่วนของฟีเจอร์หรือว่าคุณภาพเสียงของเจ้าตัวนี้กันเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของที่ทาง B&O ให้มาในกล่องก่อนนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยเขาให้อะไรมาในกล่องบ้างนะฮะ สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับผมแน่นอนว่าก็จะมีหูฟัง B&O H95 ของเรา 1 ตัวนะครับผมแล้วก็เคสเนี่ยก็จะเป็นเคสที่เอาไว้ใส่ตัวหูฟังแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะผมซึ่งทำจากตัวอลูมิเนียมนะครับผมก็เอาไว้พกพาไปนอกสถานที่ได้นะฮะ แล้วก็มาพร้อมสาย USB-A to USB-C นะครับผมอีก 1 เส้นนะฮะแล้วก็เป็นสาย AUX 3.5 มม นะครับผมอีก 1 เส้นเช่นกันนะครับถัดมาก็จะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับการใช้บนเครื่องบินนะครับผมซึ่งก็ตรงนี้เนี่ยใครที่เป็นสายเดินทางโดยใช้เครื่องบินไปต่างประเทศหรือว่าอาจจะนั่งข้ามจังหวัดอะไรแบบนี้บ่อยๆเนี่ยก็น่าจะได้ใช้ในส่วนของอะแดปเตอร์ตัวนี้กันนะครับผมซึ่งก็ เรียกว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันสักเท่าไหร่นะผมเนื่องจากโควิดเนาะแต่ก็ถ้าในสถานการณ์ปกติเนี่ยทาง B&O ก็มีอะแดปเตอร์สำหรับใช้บนเครื่องบินมาให้นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับผมซึ่งก็อันนี้เอาไว้ทำความสะอาดเช็ดหูฟังของเราเวลามีคราบเหงื่ออะไรแบบนี้เนาะก็สามารถเอาผ้าไมโครไฟเบอร์นี้มาทำความสะอาดได้นะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของคู่มือในการใช้งานนั่นเองนะครับโอเคสำหรับของที่เขาให้มาในกล่องก็เป็นประมาณนี้เนาะทีนี้เรามาพูดในส่วนของดีไซน์กันบ้างนะครับผมว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยดีไซน์การออกแบบเป็นยังไงเนาะก็สำหรับการดีไซน์เนี่ยเรียกว่าให้ความรู้สึกที่ค่อนข้าง luxury แล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะครับผมด้วยราคาที่ เกือบจะ 36,000 แล้วเนี่ยก็เรียกว่าให้คุณภาพของหูฟังเรียกว่างานประกอบต่างๆเนี่ยทำออกมาได้เนียบแล้วก็ไร้รอยต่อไร้ที่ติมากๆนะผมเวลาผมดูเวลามันเหลือบแสงอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ ให้ความสวยงามกับการมองของเรามากๆเลยนะครับรวมถึงเวลาเราใส่ในการใช้งานต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าค่อนข้างทำให้เราดูมีความเป็น ภูมิฐานดู luxury ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของก้านเนี่ยถ้าจะให้พูดถึงก้านและ body ของตัวหูฟังนะครับผมก็จะทำมาจากอลูมิเนียมนะครับผมซึ่งช่วยให้มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ช่วยในส่วนของน้ำหนักที่ทำให้ยังเบาอยู่นะครับผมแล้วก็ยังใส่สบายได้อยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยมีการขัดลายอย่างที่บอกไปนะครับผมเวลาเรา เห็นมันเหลื่อมแสงอาจจะเปิดไฟในห้องหรือว่าไปตามร้านกาแฟต่างๆแล้วเรายกหูฟังขึ้นมาแล้วมันเหลื่อมแสงเนี่ยก็จะเห็นมีเหมือนเป็นลายเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาทำการขัดลายไว้นะครับผมซึ่งก็เวลามันเหลื่อมแสงเนี่ยอย่างที่บอกไปมันก็จะดู luxury ยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวก้านหูฟังเนี่ยแน่นอนว่าก็ทำมาจาก body เดียวกับตัวหูฟังนะครับผมนั่นก็คือเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันแล้วก็จะบุในส่วนของหนังวัวนะครับผมแล้วก็ตรงหนังวัวนั้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Memory Foam นะครับผมซึ่งก็จะเป็นส่วนที่ช่วยรับแรงกดระหว่างตัวก้านหูฟังกับ ด้านบนกระหม่อมของเรานะครับผมซึ่งก็จะช่วยให้เพิ่มความสะดวกสบายในการใส่แล้วก็ใส่ได้นานยิ่งขึ้นเพราะว่ามันก็จะลดการเบียดแล้วก็การกดทับเวลาเราใส่นานๆได้ด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของ Ear Cup เนี่ยแน่นอนว่าจะใช้เป็นหนังแกะนะครับผมซึ่งก็จะให้ความสัมผัสที่ค่อนข้างนุ่มแล้วก็รู้สึกสบายนะครับผมแล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นวัสดุที่เป็น Memory Foam เนาะซึ่งก็จะช่วยให้การใส่เนี่ยทำได้นานยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำให้กระชับนุ่มสบายนะครับผมแล้วก็ตัว Ear Cup เนี่ยยังเป็นแม่เหล็กอีกด้วยนะครับผมซึ่งก็จะสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับผมสมมุติว่าตัว Ear Cup มันเก่าแล้วหรือว่ามันขาดเวลาใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยก็สามารถหา Ear Cup ซื้อมาใส่ได้นะครับผมซึ่งก็ทาง B&O เนี่ยก็จะมีขายแยกนั่นเองนะครับในส่วนนี้ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของขนาด driver ของเจ้าหูฟังตัวนี้กันบ้างนะครับผมสำหรับหูฟังตัวนี้เนี่ยมีขนาด driver อยู่ที่ขนาด 40 มิลลิเมตรนะครับผมเป็นแบบ Electrodynamic Titanium Driver นะครับผมซึ่งก็จะเป็นเทคโนโลยีพิเศษจากทาง B&O นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมกับแม่เหล็ก Neo Dry นะครับผมซึ่งก็จะทำให้ในส่วนของการฟังต่างๆเนี่ยมีการขับมีมิติของเสียงที่ค่อนข้างชัดเจนและดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมจากในการใช้ driver แบบทั่วๆไปนั่นเองเนาะซึ่งสำหรับคุณภาพเสียงที่ออกมานะครับผมก็เรียกว่า ให้รายละเอียดเสียงที่ดีมากๆนะครับผมซึ่งเมื่อเทียบกับตัวSony XM4 นะครับผมที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัว XM4 เนี่ยให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมมากแล้วนะครับผมแต่ว่าตัว B&O เนี่ยมีเขาเรียกว่ามี character มีเอกลักษณ์ที่เป็นของตัวเองนะครับผมมี แนวเสียงที่แบบเรียกว่าเป็นสไตล์ B&O อะครับซึ่งก็ตรงนี้เนี่ยต้องอยากให้ทุกคนไปลองฟังจริงๆนะผมอาจจะเป็นร้านมั่นคงหรือว่าอาจจะเป็นร้านอื่นๆที่เอาตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยเข้ามาจำหน่ายเนาะซึ่งก็อยากให้ลองฟังกันจริงๆเพราะว่าจากหูผมเองเนี่ยมันก็ได้ยินในแบบที่ผมรู้สึกนะครับผมแต่ว่าอยากให้ทุกคนลองรู้สึกเองนะครับผมก็ลองไปฟังกันได้เนาะแต่ว่าถ้าให้ผมพูดตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า คุณภาพเสียงของเจ้าตัวนี้เนี่ย เรียกว่าเวทีเสียงของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมิติแล้วก็มีรายละเอียดที่ค่อนข้างครบชัดเจนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเสียงกลางหรือว่าเสียงร้องต่างๆเนี่ยเรียกว่ามีรายละเอียดเสียงหรือว่าเป็นแบบสมมุติว่านักร้องมีการใช้เทคนิคการร้องที่มันเป็นแบบการออกเสียงเป็นแบบของเฉพาะตัวของเขาเองเนี่ยถ้าคุณภาพไฟล์ที่เราฟังมีคุณภาพที่สูงนะครับผมแล้วก็ การอัดอะไรของทางเพลงเนี่ยเขาอัดมาดีนะผมเราก็จะได้ยิน detail เล็กๆน้อยๆที่เรียกว่า เราเหมือนไปฟังสดอะไรแบบนั้นนะครับผมซึ่งก็เราจะได้ยินเสียงเหมือนเป็นแบบเสียงเป็นแบบการใช้ลูกคอหรือกลืนน้ำลายอะไรแบบนี้ ของเนื้อเพลงถ้าเขาอัดไว้นะครับผมเราก็จะได้ยินส่วนแบบนั้นค่อนข้างที่จะ มีรายละเอียดแล้วก็ชัดเจนนะครับผมแล้วก็ในเสียงของเสียงทุ้มหรือว่าพวกเสียงเบสอะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่ามันดูมีความเป็นลูกๆนะครับผมถ้าเทียบเนี่ยก็จะเหมือนแบบเป็นลูกๆเป็นแบบเหมือนประมาณลูกฟุตบอลเนาะมันไม่ได้ลูกใหญ่หรือว่าลูกทึบลูกแน่นขนาดเป็นแบบลูกบาสเกตบอลอะไรขนาดนั้นนะครับผมสำหรับเบสมันก็จะเป็น feel ประมาณนั้นเนาะซึ่งก็มี Impact มีมิติที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มีรายละเอียดที่ค่อนข้างครบถ้วนนะครับผมเป็นแบบการสั่นของหน้ากลองหรืออะไรแบบนี้เนี่ยเวลามันมีเบสลงไปต่างๆเนี่ยก็สามารถถ่ายทอดเสียงออกมาได้ค่อนข้างมี detail แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเสียงแหลมนะครับผมเสียงแหลมเนี่ยก็เรียกว่ามีการทอดตัวออกไปได้ไกลนะครับผมแล้วก็มี detail ในส่วนของชิ้นดนตรีเนี่ยที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับผมแล้วก็เวลาเราอยากจะฟังในส่วนของ detail ของการเก็บเสียงต่างๆว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ยเขาเล่นเป็นแบบต้องการหรือว่าเขา mix มาแบบต้องการให้ตรงนี้เนี่ยมันเก็บเสียงกระชับไหมเป็นแบบเก็บตัวได้เร็วอะไรแบบนี้นะครับผมทั้งในส่วนของเสียงแหลมหรือเสียงกลางอะไรต่างๆเนี่ยส่วนของ detail ส่วนนี้เนี่ยเมื่อดนตรีหรือว่าเพลงนั้นๆเนี่ยต้องการที่จะให้เราได้ยินเสียงที่ค่อนข้างเก็บตัวได้รวดเร็วและแบบรู้สึกกระชับเนี่ยมันก็สามารถแสดงรายละเอียดผ่านหูฟังตัวนี้ได้ออกมาแบบชัดเจนนะครับผมแล้วก็ถ้าส่วนไหนที่เขาต้องการให้เสียงเนี่ยทอดไปได้ไกลรู้สึกเป็นแบบเหมือนแบบค่อยๆ fade ไปกับเพลงตอนจบเพลงแบบนี้ไม่ได้ต้องการให้มันเก็บตัวกระชับเร็วมากเนี่ยตรงนั้นมันก็ยังได้ยิน detail จนวินาทีสุดท้ายของเพลงนะครับผมบางทีหูฟังบางตัวที่เราใช้เนี่ยหรือว่าเป็นหูฟังที่ไม่ได้เป็นราคาแล้วก็ วัสดุฮาร์ดแวร์ high-end ขนาดนี้เนี่ยเวลาเราฟังเสียงตรง ช่วงสุดท้ายของเพลงก่อนที่มันจะ fade จบเพลงไปเนี่ยมันจะมีความแบบ เหมือนแบบมันปุ๊บมันหายไปนิดนึงนะครับผมแต่ว่าพอมันเป็น B&O H95 ตัวนี้เนี่ยเวลาเราฟังเสียง detail ที่มันทอดตัวออกไปไกลแล้วค่อยๆ fade ออกไปเนี่ยมันได้ยินครบจนจบเพลงนั้นๆจริงๆนะครับผมตามที่ คนทำเพลงเขา mix มาแบบนั้นเนี่ยเราก็ได้ยินแบบนั้นเลยนะผมซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าให้เทียบกับ XM4 ของ Sony ที่ผมเคยลองเนี่ยตรงส่วนพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมือนเป็นแบบถูกทับถูกหายไปบางส่วนนะครับผมมันจะไปเด่นในส่วนของเบสแล้วก็ส่วนอื่นๆที่ค่อนข้างจะ color พอสมควรเนาะแต่ว่าตัว B&O เนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นในส่วนของ detail ของตัวชิ้นดนตรีของตัวเนื้อไฟล์ต่างๆออกมาได้ชัดเจนนะครับผมแล้วก็มีเสียงที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ฟังแล้วก็มีความถ้าให้พูดง่ายๆก็คงเป็นคำว่า luxury นะครับผมเพราะว่าเสียงเนี่ยมันค่อนข้างให้มิติที่ฟังสบายฟังง่ายแล้วก็ยังมีรายละเอียดที่ค่อนข้างครบถ้วนชัดเจนอยู่อะไรแบบนี้เนาะก็สำหรับคุณภาพเสียงของ H95 ก็เป็นประมาณนี้นะผมอยากให้ทุกคนลองไปฟังดูเองน่าจะได้ feeling มากกว่าที่ผมพูดเนาะแต่ว่าถ้าให้ผมสรุปเนี่ยก็คงเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับคุณภาพเสียงนะฮะทีนี้สำหรับการควบคุมของเจ้าตัวนี้นะครับผมสำหรับการควบคุมระดับเสียงหรือว่าเพิ่มความดังหรือว่าลดความดังของเสียงเนี่ยสามารถหมุนได้ที่ด้านขวาตรงวงแหวนของหูฟังด้านขวาเลยนะครับผมก็สามารถหมุนตรงนี้ได้เลยเพื่อเพิ่มหรือลดเสียงได้ทางหูฟังทางด้านขวานะครับผมรวมถึงสามารถข้ามเพลงถอยหลังเพลงหรือว่าเล่นหรือหยุดเพลงได้ที่หูฟังทางด้านขวาเช่นเดียวกันนะผมก็จะเป็นการสั่งงานง่ายๆเนาะเช่นหยุดหรือเล่นเพลงเนี่ยสามารถแตะที่หูฟังด้านขวา1ครั้งนะครับผมเพื่อเป็นการสั่งงานหยุดหรือเล่นได้เลยนะครับผมหรือว่าเป็นการปัดไปด้านหน้าก็ไปเพลงถัดไปปัดไปด้านหลังก็เป็นการย้อนกลับเพลงอะไรแบบนี้นะครับผมก็เรียกว่าสามารถสัมผัสการสั่งงานทางหูฟังทางด้านขวาได้ดีเช่นเดียวกันนะครับผมทีนี้ในส่วนของ Adaptive ANC นะครับผมของเจ้าตัว H95 ตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าสามารถปรับเปลี่ยนตามสภาพแวดล้อมของผู้สวมใส่ได้เป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็สามารถปรับแบบแมนนวลได้ที่วงแหวนของหูฟังทางด้านซ้ายนะครับผมเพื่อเพิ่มหรือลดการทำงานของ Active Noise Cancelling ได้นะครับผมซึ่งการตัดเสียงรบกวนเนี่ยจะสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีในสภาพแวดล้อมที่เรียกว่าค่อนข้างปกติเนาะแต่ว่าถ้ามีลมแรงๆเข้ามาปะทะตัวหูฟังมากๆเนี่ยก็จะได้ยินเหมือนเป็นเสียงการทำ ANC ที่ค่อนข้างเหมือนขาดๆหายๆเพราะว่ามีลมมากระแทกนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อติเล็กๆสำหรับการทำ ANC ของตัวนี้เนาะซึ่งก็คิดว่าในอนาคตก็น่าจะมีการปรับปรุงทางฮาร์ดแวร์ที่ทำได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการตัดเสียงรบกวนของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะใช้ในส่วนของไมโครโฟนทั้งหมด2ตัวนะครับผมในการตัดเสียงรบกวนหรือว่าการทำ ANC นั่นเองนะครับผมแล้วก็หูฟังตัวนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของปุ่มในการเรียกใช้ Voice Assistant มาให้ทางด้านซ้ายของตัวหูฟังด้วยเช่นกันนะผมก็สามารถกดปุ่มตัวนี้เนี่ยเพื่อเรียกใช้งานในส่วนของ Siri หรือว่าจะเป็น Google Assistant นะครับผมอะไรแบบนี้ได้หรือว่าจะเป็น Alexa แบบนี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ว่าคุณใช้อุปกรณ์อะไรในการเชื่อมต่อนั่นเองนะครับสำหรับการคุยโทรศัพท์นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ไมโครโฟนมาทั้งหมด4ตัวนะครับผมให้มาทั้งหมด4ตัวเลยซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถรับเสียงในการสนทนาต่างๆได้ค่อนข้างดีนะครับผมก็เรียกว่าสายที่คุยกับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็สามารถได้ยินเสียงการสนทนาได้โอเคดีนะครับผมไม่ได้แย่อะไรเนาะ สำหรับสเปคในการเชื่อมต่อนะครับผม B&O H95 เนี่ยให้มาเป็น bluetooth 5.1 นะครับผมก็เรียกว่าเป็น bluetooth เวอร์ชันค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะผมไม่ได้เก่าเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยในการประหยัดพลังงานนะครับผมแล้วก็ทำให้การเชื่อมต่อเนี่ยทำได้มีประสิทธิภาพที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นกว่า bluetooth เวอร์ชัน4.0 เนาะแล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยรองรับรูปแบบของการเชื่อมต่อ aptX Adaptive ด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถให้คุณภาพเสียงที่ระดับ CD ไฟล์เลยนะครับผมก็เรียกว่ามี detail มีการแสดงเสียงต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างชัดเจนเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่มากับตัว Android อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จะสามารถใช้ได้บน CPU Snapdragon อยู่แล้ว ซึ่งโดยส่วนใหญ่ในท้องตลาดก็จะเป็น CPU Snapdragon นะครับผมแล้วก็ในส่วนของฝั่งการเชื่อมต่ออื่นๆเนี่ยก็จะรองรับในการเชื่อมต่อแบบ Google Fast Pair นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ระบบการเชื่อมต่อที่ Google ได้ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะสำหรับใครที่ใช้ในส่วนของ Samsung Galaxy S20 S21 หรือว่า Note 10 อะไรแบบนี้เนี่ยหรือว่า Note รุ่นที่เป็นไม่ได้เก่ามากนะครับผมก็จะมีในส่วนของการรองรับฟีเจอร์ Google Fast Pair ตรงนี้มาให้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็รองรับมาตรฐาน Made for iPhone หรือว่า MFI ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็อีกมาตรฐานหนึ่งที่รองรับเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Microsoft Swift Pair นะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่ว่าคุณใช้อุปกรณ์อะไรก็สามารถรองรับมาตรฐานโดยส่วนใหญ่ทั้งฝั่ง Android และ iOS ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมทีนี้เรามาถึงในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับผมสำหรับ B&O H95 เนี่ยสามารถใช้งานยาวนานได้ถึงประมาณ 38 ชั่วโมงนะครับผมในส่วนของการเปิด Active Noise Cancelling หรือว่า ANC นั่นเองนะครับผมก็ ในระดับ 38 ชั่วโมงเนี่ยถ้าเทียบกับการใช้งานของหูฟังในระดับราคา 10,000 บาทที่มี ANC มาเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในมาตรฐานที่ ตัวท็อปๆก็สามารถทำได้แบบนี้เกือบทุกค่ายนะผมก็คือประมาณ 36 ชั่วโมงถึง 40 ชั่วโมงเนี่ยถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ค่อนข้างน่าพอใจแล้วนะครับผมสำหรับการเปิด ANC นะครับผมแล้วก็ถ้าไม่ได้เปิด ANC เนี่ยใช้งานเป็นแบบปิด ANC ใช้งานเป็นแบบโหมดทั่วๆไปเนี่ยก็สามารถใช้งานได้สูงสุดที่ 50 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผมก็เรียกว่ายาวนานมากๆนะครับผมอาจจะ 1 อาทิตย์ไม่ชาร์จเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าการใช้หูฟังเป็นแบบ full size เนี่ยบางทีต่อวันเราอาจจะใช้แค่ประมาณแบบ 6 ชั่วโมงอะไรแบบนี้เนาะก็ถือว่านานแล้วนะครับผมก็อาจจะอยู่ได้เต็มอาทิตย์แบบสบายๆเลยนะครับผมถ้าไม่เปิด ANC เนาะถึงเปิด ANC เนี่ยสำหรับบางคนก็อยู่ได้แบบสบายๆเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็เมื่อแบตเหลือ 0% เนี่ยชาร์จจาก 0 ถึง 100 เนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะประมาณ 20% ผมก็ชาร์จแล้วเนาะก็จะเหลือประมาณชั่วโมงกว่าๆก็เต็มแล้วนะครับผมแบต 100% แล้วนะฮะก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะสำหรับการใช้งานแบตเตอรี่ของเจ้า B&O H95 นะครับผมโดยสรุปเนี่ยกับราคา 35,900 บาทสำหรับ B&O H95 เนี่ยด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงเอาเรื่องเลยนะครับผมก็อีกประมาณ 4,000 เนี่ยก็จะ 40,000 แล้วนะครับผมบางคนก็ซื้อมือถือแล้วนะครับผมในราคานี้แต่โดยคุณภาพเสียงที่ถ่ายทอดประสบการณ์ได้ออกมาแบบนี้นะผมมีรายละเอียดที่ครบ detail ที่ดีมากๆนะครับผมเบสที่เป็นลูกชัดเจนกระชับไม่ได้รู้สึกว่าหนาหรือแน่นจน ใส่นานๆฟังนานๆแล้วมันไม่สบายเนี่ยก็ไม่มีอาการนั้นนะครับผมรวมถึงเสียงแหลม ที่ทอดตัวได้ไกลนะครับผมแล้วก็ส่วนไหนที่จะต้องเก็บตัวกระชับเนี่ยหรือว่าเก็บตัวให้เร็วเนี่ยก็สามารถทำได้มี detail แล้วก็มีการ ถ่ายทอดเสียงออกมาได้ค่อนข้างดีและชัดเจนมากๆนะรวมถึงเสียงกลางเนี่ยที่ค่อนข้างให้รายละเอียดเนื้อเพลงหรือว่าเสียงร้องของคนร้องเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับผมโดยรวมๆเนี่ยเสียงโดยรวมถือว่าทำออกมาได้คุณภาพมากๆสมกับราคา 35,900 บาทมากๆเลยนะผมแต่ว่าถ้าจะเป็นจุดติเล็กๆน้อยๆของตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็น ANC นะครับผมของมันที่เวลาเจอลมแรงๆเนี่ยอาจจะยังตัดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมแล้วก็ในบางสถานการณ์เช่นนั่งอยู่บนรถที่ค่อนข้าง เรียกว่ามีแอร์เปิดดังสักหน่อยหรือว่าเป็นเสียงถนนกับยางที่แล่นกันไปเนี่ยแล้วตัวรถไม่ได้เป็นรุ่นใหม่ๆที่เก็บเสียงดีมากเนี่ยก็จะสามารถได้ยินเสียงเหล่านั้นได้ค่อนข้างชัดเจนเนาะซึ่งตรงนี้ก็ANC ของทาง B&O รุ่นนี้เนี่ยยังไม่ได้ตัดดีถึงขนาดจุดนั้นนะผมก็เรียกว่าในท้องตลาดเนี่ยยังมีหูฟังที่ตัดเสียงรบกวนได้ดีกว่านี้นะผมแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นสายแบบเอ้ยเน้นพวกนี้มากนั่งส่วนใหญ่ก็นั่งบนเครื่องบินอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็อยากได้ detail เสียงแบบที่ผมบอกไปซึ่งทำได้ดีทุกมิติในการฟังเพลงเลยนะผมโดยเฉพาะเพลงสายแบบแจ๊สบอสซ่า ป๊อปหรือว่าจะเป็นในส่วนของ อิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ได้ต้องการความ colorful มากเนี่ยเพลงแนวพวกนี้เนี่ยเรียกว่าโดยเฉพาะแจ๊สกับบอสซ่าเนี่ยผมว่าดีมากๆนะครับผมมันเป็นแบบแนวที่ผมฟังอยู่เป็นประจำแล้วก็พอเวลาฟังเนี่ยมันแบบ เสียงของชิ้นดนตรีต่างๆเสียงของการสัมผัสหน้ากลองหรือว่าจะเป็นเสียงของ กีตาร์หรือแบบเสียงของแซกโซโฟนอะไรแบบนี้เนี่ยมันให้ detail ที่ค่อนข้างแบบครบและคุณภาพมากๆจริงๆนะผมกับราคาที่เราต้องจ่ายไปเนี่ยเรียกว่า มันดีจริงๆนะครับผมสมกับการจ่ายของเรานั่นเองนะผมก็โดยรวมๆเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับในส่วนของ B&O H95 นะครับผมทั้งคุณภาพเสียงประสบการณ์การใช้งานของผมเสียงที่ผมได้รับนะครับผมรวมถึงข้อติเล็กๆน้อยๆเนาะซึ่งก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปสัมผัสตัวจริงลองฟังจากหูของคุณเองเนี่ยน่าจะได้ feeling ที่มากกว่าฟังผมเล่าแน่นอนนะครับผมแต่ก็ลองดูรีวิวของผมเป็น guideline ไว้เล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้เนาะแล้วก็ฝากทุกคนกด Subscribe เพื่อเป็นแรงผลักดันให้กับ TechLifeNow ของเรากันด้วยนะผมเพราะว่า Subscribe เนี่ยสำคัญมากจริงๆนะผมก็ขอบคุณทุกคนไว้ณที่นี้เลยนะผมแล้วก็หวังว่าจะเจอทุกคนในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ